ค่ำนี้นะครับ ผมกำลังไปถึงงานแต่งนะครับ อันนี้หมู่บ้านแม่สานะครับ ส่วนที่เป็นแสงไฟแสงไฟไกลๆ ตรงนี้นะครับ เป็นไอ้ม่อนแจ่มนะครับ ไปถึงบ้านนะครับ เขากำลังทำพิธีกันอยู่นะครับ ก็เขากำลังตุ๋นกระดูกอยู่นะครับ แล้วก็ไปถึงก็ได้กินข้าวทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กำลังตุ๋นกระดูกนะครับ ไฟครับ ดูไฟ ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ดอยม่อนแจ่มนะครับ นี่นะครับ เรากำลังหุงข้าวกันอยู่นะครับ ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้กำลังหุงข้าวกันอยู่นะครับ นี่ หุงข้าวเผื่อพรุ่งนี้นะครับ เผื่อว่าเราจะทำอะไรนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เอาไปใช้พรุ่งนี้นะครับ หุงข้าว แล้วก็ภาพนี้นะครับ เป็นภาพลูกเขยทุกคนนะครับ นี่ลูกเขยนะครับ ภาพนี้ ลูกเขยทุกคนนะครับที่มาแต่งงานลูกสาวท่านพ่อตานะครับ แต่ว่าผมไปงานแต่งไม่ใช่บ้านพ่อตานะครับ อันนี้นะครับ โอ้ เช้าแล้วนะครับ อันนี้เช้านะครับ มาถ่ายภาพกับหลานนะครับ อันนี้หลานนะครับ นาโลนะครับ ลูกนาโลนะครับ อันนี้ แล้วก็ลูกไปตู่เบา เช้านี้นะครับ ก่อนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะกลับบ้านนะครับ นี่เราก็มาถ่ายรูปกับพี่สาวเมียนะครับ Txiv laus thiab niam laus, lus Hmoob tias txiv laus niam laus. นี่ครับ เรามาถ่ายรูปกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ อันนี้ขอภาพยาวๆ เลยนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ขอภาพเยอะๆ นะครับ ให้ดูนะครับ คนเสื้อดำคนนี้นะครับ เป็นน้องสาวเจ้าสาวนะครับ อันนี้ครอบครัวนะครับ Txiv laus niam laus แล้วก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาหาผมได้นะครับ น้องสาวเจ้าสาวนะครับ นี่ลงภาพเยอะๆ นะครับ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ดูนะครับ ได้ระลึกถึงนะครับ นี่พี่สาวกับน้องสาวนะครับ ชุดม้ง ที่ใส่ชุดม้งกับเสื้อดำ เสื้อดำกำลังเรียนอยู่นะครับ เสื้อดำเรียนหนังสืออยู่นะครับ เรียนหนังสืออยู่ ม.5 นะครับ ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ อันนี้นะครับ โอ้โห หลาน อันนี้หลานผมทั้งสองคนเลยนะครับ หลานเมียนะครับ สองคนเลย คนเล็กเป็นลูกดาโลนะครับ แล้วก็คนแต่งงานก็เป็นลูกของเหนียนโลนะครับ นี่ให้ดูเยอะๆ นะครับ ถ่ายภาพคู่ครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็ภาพนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็น่าจะเป็นญาติของเจ้าบ่าวนะครับ ผู้หญิงคนนะครับ น่าเป็นญาติของเจ้าบ่าวนะครับ แล้วก็ภาพนี้นะครับ โอ้โห สำคัญมากนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วก็พ่อตาผมกับแม่ยายผมนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห พี่น้องของเรานะครับ เยอะนะครับ นี่ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะ เป็นหลานผมหมดเลยนะครับ บางคนก็มีลูกแล้ว บางคนยังไม่แต่งงานนะครับ บางคนก็แต่งแล้ว เหลือแต่ผมนะครับ ที่ยังไม่มีลูกนะครับ นั่นจะเป็นป้อของเจ้าสาวนะครับ เยอะเสียแล้วนะครับ เนี่ยครับ น่าจะเป็นป้อของเจ้าสาวนะครับ นี่ ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ นี่หลายๆ ภาพเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนส่งเจ้าสาวกลับบ้านนะครับ นี่สองภาพนะครับ นี่นะครับ ก่อนเจ้าสาวกลับบ้านนะครับ
Moog ib hnub ho tuaj saib peb hab os, tuaj tsheem peb hab os.
สบาย
แล้วก็สุดท้ายนะครับ งานสุดท้ายของพวกเรานะครับ คนที่อยู่ที่บ้านนะครับ นี่ต้องล้างโครงหมูนะครับ แล้วก็เอาไปส่งนะครับ แล้วก็เก็บข้าวของต่างๆ ให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้นะครับ เราไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ชื่อช่องนะครับ ป้อหลวงม้งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ